เจริญพรพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม วัดนิคมชาแนลพลังบวรชุมชนคุณธรรม วันนี้จะได้มาดูรถแมคโครจก คลอง ฝังท่อสถานีสูบน้ำวางแนวท่อสถานีสูบน้ำ เพื่อ ช่วยการเกษตรของพี่น้อง ชาวนา ที่ จะทำนา เวลาทำนาหน้าแล้งก็จะมี น้ำสูบน้ำเข้านาระบบชลประทาน ระบบท่อ ข้างหลัง ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นรถแมคโครที่จกแนวท่อ แนวท่อวางท่อสถานีสูบน้ำพลังไฟฟ้า เป็นขั้นตอน จกน้ำท่านก็ให้ผู้ชม รับชมคลิป ที่วัดนิคมชาแนลพลังบวรชุมชนธรรม ให้พี่น้องได้ รับชม แนวท่อพี่น้องนี่เป็นการวางแนวท่อ ขุด ลึกเมตรห้าสิบ ขุดลึกห้าสิบก็จะเอาท่อมาวาง ท่อมาวางแนวนี้ อันนี้เป็นรถแมคโครนี่ รถแมคโครจกท่อ ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็นการวางแนวท่อ อันนี้เป็น พื้นที่รับน้ำ ชาวนาก็จะ ได้เอาน้ำ เอาน้ำจากแม่น้ำชีมาสูบใส่นาใส่ข้าว เวลา ปีไหนประสบ ปัญหาแล้งก็จะได้สูบน้ำแม่น้ำชี มาใส่ข้าว ใส่ข้าวตรงนี้ จากสถานีมาถึงจุดนี้ก็ประมาณสี่กิโลเมตร นี่ก็ได้งบประมาณจาก กรมชลประทานมาเพิ่มอีกเจ็ดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตรก็จะขึ้นไป ให้ชาวนาอยู่ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนู้นตรงต้นตาลนู่นเราเห็นต้นตาล ต้นตรงนี้ ขึ้นไปสุดตรงนี้ นี่ก็เป็น แนววางแนวท่อ ไม่เปียงพื้นนา ไม่เปียงพื้นที่นาเพราะท่อจะฝังลงลึก ประมาณเมตรห้าสิบ อ่าเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบสองเมตรก็มีอ่านี่คือรถแมคโคร แมคโครกำลังทำงาน รถแม็คโคร จาก ผู้รับเหมาก็จะมาวางแนวท่อสถานีสูบน้ำท่าวังมะเกลือ อันนี้ได้งบมาหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ลงมือทำเลย เพราะว่า ปีนี้ฝนดี น้ำท่วมน้ำท่วมนาลุ่ม นาหนองน้ำท่วมนาโคกปีนี้ได้สบายนี่บริเวณนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มาวางแนวท่อ วางแนวท่อ รถแม็คโคร กำลังทำงานจกแนวท่ออยู่ นี่บรรยากาศลมจะแรงหน่อยลมจะแรงหน่อย ท่านผู้ชมก็จะเห็น มีน้ำออกมีน้ำออก วางแนวท่อนี่ท่านผู้ชมเห็นกันแนวท่อ วางแนวท่อ นี่พื้นที่รับน้ำนี่พื้นที่รับน้ำ ท่านผู้ชม พื้นที่รับน้ำ เอาไปดูใกล้ๆรถแมคโครจก ลึก นี่น้ำออกแล้วท่านผู้ชม นี่น้ำ น้ำซึมออกรถแมคโครจก โคมาสุ พี ซี สองร้อย ขนาดใหญ่ยี่สิบตัน โค ยี่สิบตัน จก จกแนววางท่อ ถ้าผู้ชม ชมคลิปนี้ก็จะได้เห็นท่อ โยมก็ เป็นการพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่งการพัฒนาเรื่องเกษตรกรรม เกษตรกรที่ปลูกข้าว รับน้ำจากสถานีสูบน้ำ พื้นที่รับน้ำก็ประมาณ หนึ่งหมื่นไร่ ปลูกข้าวหอมมะลิ เป็นนาข้าวหอมมะลิที่ดีที่ดีที่สุดในจังหวัดชัยภูมิ นี้เนี่ยพื้นที่นา หนึ่งหมื่นไร่ ปีนี้ก็ผลผลิตจากการ ปลูกข้าวหอมมะลิก็ บางส่วนก็เสียบางส่วนก็ได้ คือนา นาดอนได้นาลุ่มน้ำท่วมปีนี้เพราะว่าปีนี้ฝนตกน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิ อันนี้ ถ้าพี่น้อง ดูคลิปนี้แล้วชอบ ก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ทางช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบวรขอเจริญพร